สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่พี่ชื่น จะทำปลาร้าสับแบบผัด นี่ค่ะ ปลาร้าสับที่พี่ชื่นกำลัง จับภาพอยู่นี่คือเป็นสับที่พี่ชื่นผัดไว้แล้วนะคะ ก็ผัดใส่เครื่องเราเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่พี่ชื่นจะผัดสองครั้งนะผัดให้แห้งเลยค่ะ แล้วอย่าให้มีน้ำมันนะคะ ผัดจนแห้งเลยใส่เครื่องใส่อะไรไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัด แต่เครื่องพี่ชื่นใช้เครื่องเผานะคะ เครื่องเผามันจะไม่มีน้ำนึกออกไหม มันจะแห้งแล้วมันจะหอมร่วนแห้งดีจังเลยสำหรับคนที่ชอบ เอาไปละลายน้ำอุ่นทานกับไก่ย่างทานกับหมูย่าง หรือว่าเอาไปทำลาบ ปลาลาบหมูลาบเนื้อ หรือเอาไปแกงอ่อมนี่จะได้เลยนะคะ เพราะพี่ชื่นจะใส่เครื่องเยอะเลยค่ะ แล้วก็นี่ต่อมานี่ก็มีจะนี่อันนี้จะเป็นเครื่องเผาที่พี่ชื่นเผาไว้แล้วนะคะ เนี่ยถ้ามันไม่เผ็ดหรือมันอ่อนเครื่องพี่ชื่นก็จะเติมเครื่องตัวนี้ออกไปอีก แต่พี่ชื่นจะตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้ละเอียดใส่ครกตำเราเนี่ยค่ะเพราะพี่ชื่นจะหั่นไว้แบบหั่นบางบางมากเลยค่ะแล้วก็พริกนี่พี่ชื่นจะใช้ย่างเตาถ่านเอานะคะเนี่ย มันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยแห้งไม่มีน้ำจะทำให้ปลาร้าที่เราสับออกมาหรือว่าผัดออกมาแล้วเนี่ยจะแห้งไปเลยค่ะ แต่ว่าพี่ชื่นบางคนพี่ชื่นเห็นเขาใช้เครื่องสดเครื่องสดก็อร่อยค่ะ อันนี้มันสูตรใครก็สูตรใครเนาะแต่อันนี้พี่ชื่นอยากจะทำแบบว่าให้มันแบบ คือให้เราวางใจว่าคือของของเรานี่คือต้องออกมาแบบ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ดีหรือว่าพอใช้ได้เลยถ้าดีก็เราก็ดีใจเพราะเครื่องเรานี้เราเตรียมเครื่องเราไว้อย่างดีล้างจนสะอาดอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า ถ้าใครทำปลาร้าสับปลาร้าผัดแล้วจะเข้าใจกันเลยโอ้โหล้าง <laughs> ทำเครื่องวัน และนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลานะคะ ปลาทับทิมกับปลานิลสองตัวพี่ชื่นซื้อมาสองตัวกิโลกว่านะคะ แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อค่ะได้แค่นี้เองค่ะ แกะเอาแต่เนื้อแล้วพี่ชื่นก็ใส่เครื่องลงไปอีกเครื่องเผานะคะ นี่พี่ชื่น อันนี้พี่ชื่นใช้ไอ้เครื่องปั่นปั่นเอา แต่เดี๋ยวพี่ชื่นจะโขลกอีกทีนึงนี่ค่ะ พี่ชื่นเอาไปอบจนแห้งเลยนะคะ เนี่ย แห้งร่วนเลยค่ะเนี่ย แห้งร่วนแบบนี้เลยค่ะเนี่ย แห้งร่วนแบบนี้เลยเพราะว่าปลาร้าตัวนี้พี่ชื่นใช้ปลาร้าปรุงสำเร็จใช่ไหมที่เขาจะเป็นเนื้อปลาร้าแพ็คมาขายเลยเป็นแพ็คอย่างนั้นนะคะไม่เราไม่ได้ซื้อปลาร้าที่พี่ชื่นเคยทำนะคะ เนี่ยปลาร้าตัวนี้มันจะเค็มเค็มมากเลยล่ะ แล้วพี่ชื่นก็ไม่อยากจะใส่ผงชูรสอะไรมากมายใช่ไหมเพราะว่าเราก็อยากจะกินแบบธรรมชาตินะเนาะไหนๆกินของแบบนี้แล้วก็ให้มันได้อารมณ์ไปแบบนึกถึง ตอนสมัยเราเด็กๆที่แบบ เอาเขียงออกมาก็สับปุ๊บปุ๊บกินกันเลยแจกปลาร้าเลยพวกลูก นั่งกินปลาร้ากันหน้าตาเฉยเด็กน้อยก็กินเป็นนี่ค่ะพี่ชื่นอบจนแห้งเลยนะคะ เนี่ยอบหอมเต็มบ้านหมดเลยนะคะเนี่ย น้ำลายไหลแล้ว <laughs> นี่ค่ะพี่ชื่นจะให้ดูว่าเดี๋ยวพี่ชื่นจะ เอาเข้ามาผสมกันแล้วก็เอาผัดให้แห้งเลยแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นจะให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าพี่ชื่นออกมาผัดออกมาแล้วนี่หน้าตาจะเป็นยังไงแต่ว่า ปลาร้าผัดของพี่ชื่น <laughs> น้ำลายไหลอีกแล้วพี่ชื่น <laughs> นี่ค่ะมันหอมเนี่ย พี่ชื่นก็จะทำแบบนี้นะคะแบบพี่ชื่นจะเป็นคนทำแบบนี้ก็แบบแต่ละสูตรมันก็ดีทุกสูตรแล้วเราก็อยากจะให้คนที่รับของไปแล้วเนี่ย แบบคือเข้าใจว่าโอ้เนี่ยนะทำแบบ ทำเราให้ทำให้กับคนที่เรารักอ่ะให้เรารักกินใช่ไหมคะ เราก็เต็มที่เราก็รักทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าของอะไรที่ว่าเราทำขายไปแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้คนที่เราซื้อของเราไปนี่ผิดหวังใช่ไหมคะ เนี่ยถูกแพงเราไม่ได้คิดเรื่องว่าต้องเป็นเงิน ตอบแทนหรืออะไรคือเราทำให้เต็มที่อ่ะ ทำให้เต็มที่เต็มความรู้ความสามารถของเราในด้านปลาร้าสับ นี่ค่ะก็มีแค่นี้นะคะเนี่ยพี่ชื่นให้ดูแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะนี่ค่ะ เนี่ย พี่ชื่นก็ให้ดูนะคะเนี่ย เนี่ยนะ พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นพอประกอบร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นเอามาให้ดูอีกรอบนึงเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ